ว่าทำไมนะครับคสช.จึงต้องหวั่นไหวกับพรบ บริหารราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้ทำไมจึงไม่อยากให้ สภาที่ปรึกษามีบทบาทอย่างที่ควรจะเป็น เราจะเห็นว่าในพระราชบัญญัตินี้นะครับได้ออกแบบไว้ให้มีการ ส่งหรือจัดวางองค์กรระดับประเทศ เข้าไปในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วก็ให้ไปมีประชาชนมีส่วนร่วม แต่จะมี ระบบนี้จะมี การบริหารการวางองค์กรออกเป็นสามขา หนึ่งคือมีคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือกพต คณะกรรมการนี้นะครับมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานมีสิบเจ็ดรัฐมนตรีและมีหัวหน้าส่วนราชการต่างๆความจริงก็เรียกกันว่าเป็นครม.น้อยบ้างครม.จชต.บ้าง ขาที่สองคือสอบต.ที่เราได้ยินกันอยู่บ่อยๆตามมาตราแปด เป็นองค์กรหลักมีเลขาธิการสอบต.เป็นระดับสิบเอ็ด ความจริงก็เทียบเท่าปลัดกระทรวงและใหญ่กว่าแม่ทัพ ภาคด้วย ขาที่สี่คือสภาที่ปรึกษา ตามมาตราสิบเก้า เกิดจากการเลือกตั้งมาจากภาคส่วนต่างๆของประชาชนตรงนี้แหละครับคือประเด็นที่เรากำลังมาพิจารณากันอยู่ในวันนี้ มีภาคส่วนต่างๆเก้ากลุ่มมีผู้ทรงคุณวุฒิ รวมทั้งหมดแล้ว มีสี่สิบเก้าคนวาระสามปี ขาที่สามนี้เป็นสิ่งที่คสช.ซึ่งท่านอาจารย์ชูศักดิ์ได้อภิปรายไปแล้ว ว่าพอมีการยึดอำนาจมีระบบความคิดแบบเผด็จการเนี่ยเขาก็ไม่พอใจเขาไม่ต้องการเขาเกรงกลัวมากเพราะอะไร เพราะ สภาที่ปรึกษานี้ มีอำนาจหน้าที่ที่กำหนดไว้เป็นเรื่องสำคัญสำคัญถึงเก้าข้อ นะครับผมก็ไปเร็วๆเพราะสมาชิกหลายท่านก็ได้พูดไปแล้ว ให้ความเห็นชอบต่อนโยบายของสมช.ให้คำปรึกษาสอบต.ทำงานร่วมกับสอบต.ตรวจสอบประเมินสอบต.รายงานต่อนายกได้ให้ความเห็นเรื่องที่นายกและสอบต.ต้องฟัง หาข้อเท็จจริงจากแหล่งข่าวต่างๆถ้าพบว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายพลเรือนมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมไม่เป็นธรรมกับประชาชน หรือเป็นภัยต่อความมั่นคงของรัฐสามารถเสนอเลขาสบต.ให้ย้ายเจ้าหน้าที่ออกจากพื้นที่ก็ยังได้ พิจารณาข้อร้องเรียนของประชาชน ลงไปรับฟังความเห็นประชาชนในพื้นที่ แต่งตั้งคณะทำงานเพื่อช่วยงานได้ตามความเหมาะสม และออกระเบียบการประชุมอื่นๆได้ที่จำเป็น นี่จะเห็นว่าโดยระบบโดยพระราชบัญญัตินี้เขาวางไว้ให้สภาที่ปรึกษามีอำนาจหน้าที่อย่างมากและที่สำคัญที่สุดก็คือมีความเชื่อมโยงกับประชาชน สภาที่ปรึกษานี้ยังเชื่อมโยงกับฝ่ายที่ออกกฎหมายออกระเบียบต่างๆและเชื่อมโยงกับการพูดคุยสันติภาพพูดคุยสันติภาพที่ท่านสมาชิกท่านประธานก็อาจจะได้ยินอยู่บ้างแล้วว่า รัฐบาล ปัจจุบันนี้รัฐบาลท่านนายกเศรษฐาก็เพิ่งตั้งคณะพูดคุยคณะใหม่และการพูดคุยกำลังเริ่มต้นขึ้นสอบต.เขามีหน้าที่นี้และสภาที่ปรึกษาก็จะมีหน้าที่ในการเชื่อมโยงในการป้อนความคิดเห็นต่างๆสภาที่ปรึกษา ต่อมาเปลี่ยนเป็นคณะกรรมการที่ปรึกษามันมีปัญหาอะไร ทำไมเราจึงต้องมายกเลิกคำสั่งนี้ มีคณะกรรมการที่ปรึกษาขึ้นมาครับ เหมือนกับว่าเออก็ตั้งคนชุดเดิมๆแต่จริงๆคือนายกตั้งไม่ได้มีที่มาเหมือนอย่างสภาที่ปรึกษา และอำนาจก็เหลือเพียงให้คำปรึกษาประสานงานสอบต.ให้ความเห็นเรื่องที่นายกรัฐมนตรีเห็นว่าสมควร ฟังความคิดเห็น หมายความว่านายกรัฐมนตรีไม่ถามก็ไม่ต้องให้ความคิดเห็นมันแตกต่างจากการที่มีสภาที่ปรึกษาที่มีหน้าที่ต้องให้คำปรึกษาให้ความเห็นอยู่เป็นประจำโดยอัตโนมัติ นอกจากนั้น คณะนี้ก็แต่งตั้งคณะทำงานได้ตามความเหมาะสมแต่ว่า จากการที่อำนาจหน้าที่หายไป จากการที่ไม่มีความเชื่อมโยงกับประชาชนไม่มีการรับฟังความคิดเห็นประชาชน ปัญหาจึงเกิดขึ้น มากในทุกๆด้าน ด้านที่สำคัญสำคัญ เช่นเรื่องการเยียวยาเยียวยาไม่ครบคนเดือดร้อน ผู้ได้รับผลกระทบได้รับการเยียวยาไม่ครบผู้ได้รับผลกระทบที่ไม่ได้รับความเห็นชอบจากสามฝ่าย ก็ไม่สามารถได้รับการเยียวยา ลูกหลานเจ้าหน้าที่ ได้รับผลกระทบไม่ได้รับการดูแลอย่างเพียงพอ สภาที่ไม่มีสภาที่ปรึกษาแล้วไม่มีใครช่วยเสนอความเห็น การพิพาทระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐกับประชาชนด้านการศึกษาปัญหาการศึกษามีมาก ถ้าหากว่ามีสภาที่ปรึกษาเขาจะสามารถเสนอความเห็นต่อสอบต.ได้และจะไปผลักดันให้เกิดการปรับปรุงการจัดการศึกษาซึ่งมีศึกษาธิการส่วนหน้าอยู่ที่นั่น ด้านเศรษฐกิจ ผมไปรับฟังความเห็นมาจากประชาชนในพื้นที่ก็จะพบว่าประชาชนในพื้นที่สามจังหวัด เคยพยายามเสนอความเห็นต่อทางภาครัฐหลายครั้งหลายหนแต่ไม่มีใครฟัง ปกติถ้ามีสภาที่ปรึกษา เขาก็จะสามารถเสนอผ่านสภาที่ปรึกษาได้อันนี้ก็ขาดหายไป ยังมีเรื่องอื่นๆอีกหลายหลายเรื่อง ที่ เป็นปัญหาเกิดขึ้นเนื่องจากไม่มีสภาที่ปรึกษาแต่ผมขอข้ามไปเนื่องจากว่าท่านสมาชิกบางท่านก็ได้พูดเรื่องนี้แล้วอย่างค่อนข้างจะละเอียด ท่านประธานครับ ปัญหาของคำสั่งคสช.ฉบับนี้ นอกจากไม่มีทำให้ไม่มีสภาที่ปรึกษาอย่างที่ผมกล่าวไปแล้ว ยังมีปัญหาเรื่อง การที่ให้เลขาธิการสอบต.ปรึกษาและฟังความเห็นจากเลขาธิการกอรมน จะให้กอรมนมามีบทบาทดูแลบรรเทาสาธารณภัยซึ่งหมายความว่าขยายอำนาจกอรมน เข้ามาล้วงลูกเข้ามาแทรกแซงเข้ามาทำแทนหน่วยงานทางด้านพลเรือนซึ่งมันทำให้เจตนารมณ์ของการมีสอบต.นั้นถูกเปลี่ยนไปแทนที่จะให้ฝ่ายพลเรือนมีอำนาจมีบทบาทมากๆและรับฟังประชาชนก็เลยเปลี่ยนไป มีสมาชิกบางท่านได้อภิปรายว่าความจริงสภาที่ปรึกษานี้ ต่อไปอาจจะมีการปรับปรุง ให้ดียิ่งขึ้น ซึ่งผมคิดว่าจากที่ศึกษาข้อมูลมาก็ควรจะมีการปรับปรุงแต่ว่าคณะกรรมาธิการที่จะพิจารณาร่างพรบ ทั้งหลายนี้ อาจจะไม่สามารถไปปรับปรุงได้ด้วยตัวเองเนื่องจากว่าร่างนี้เป็นร่างยกเลิกคำสั่งแล้วก็กลับไปเหมือนกฎหมายเดิมแต่ว่าที่สำคัญก็คือว่ายังสามารถที่จะไปทำข้อเสนอข้อสังเกต กลับมายังสภาได้ในเรื่องการจะปรับปรุง องค์ประกอบก็ดีบทบาทหน้าที่ก็ดีของสภาที่ปรึกษา ท่านประธานครับ สภาที่ปรึกษา จะทำให้สอบต.มีบทบาทมากขึ้นกลับมามีบทบาทมากขึ้น แต่ในสภาพการความเป็นจริงปัจจุบัน เราจะพบว่า สภาที่ปรึกษาจะไปมีบทบาทการมีสภาที่ปรึกษากลับมาจะเป็นเพียงก้าวหนึ่งก้าวสำคัญก้าวหนึ่งเท่านั้นยังไม่ใช่ยาวิเศษครับ สอบต.ที่ท่านสมาชิกหลายท่านได้อภิปรายกันไปตามพรบสอบต.นี้ จะมีบทบาทมาก แต่ว่าในระยะหลังเนี่ย มีองค์กรและมีกฎหมายที่สลับซับซ้อนมาก จนทำให้สอบต.มีบทบาทน้อย มีบทบาทไม่มากเท่า ความตั้งใจดั้งเดิมตอนที่ตั้งออกพรบนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทำไมผมจึงพูดอย่างนั้น ปัจจุบันนี้มีองค์กรสำคัญองค์กรระดับประเทศ ถึงสามองค์กรอยู่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ พูดไปแล้วก็เหมือนเป็นรูปแบบการปกครองพิเศษอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่ หลายท่านอาจจะไม่เห็นปัญหานี้ ก็ไปคิดแต่ว่ามีการพูดถึงรูปแบบการปกครองพิเศษทีไรก็ถามว่าทำไมต้องมีรูปแบบการปกครองพิเศษที่จังหวัดชายแดนภาคใต้แต่ในสภาพความเป็นจริงคือมีรูปแบบการปกครองพิเศษอยู่ที่นั่นอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันดีหรือไม่เหมาะสมหรือไม่มีสภาความมั่นคงแห่งชาตินายกรัฐมนตรีเป็นประธาน สภา กำหนดนโยบายความมั่นคงในจังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้งหมด องค์กรที่สองคือกอรมน มีผอ.นายกเป็นผอ.กอรมน มีผบ.ทบ.เป็นรองผอ.ในพื้นที่ผอ.กอรมน ก็คือผอ.กอรมนกองทัพภาคสี่คือแม่ทัพภาคสี่ และกอรมนมีบทบาท บทบาทอย่างมากไม่ต้องสงสัยเลยว่า กองทัพทำไมจึงมีบทบาทมากและมากกว่าสอปต.องค์กรที่สามคือศูนย์อำนวยการบริหารก็คือตัวสอปต.เองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานท่านจะเห็นว่าสามองค์กรนี้นายกรัฐมนตรีเป็นประธานทั้งหมด แต่ไม่มีระบบประสานเชื่อมโยงกันเพื่อให้เกิดการทำงานเป็นเอกภาพ นี่คือปัญหาใหญ่ที่ทำให้สอปต.ยังมีบทบาทที่จำกัด ประการสุดท้ายครับ กฎหมายพิเศษ สามฉบับอยู่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ พระราชบัญญัติบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินหรือพรกสถานการณ์ฉุกเฉิน พระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายใน และพระราชบัญญัติกฎอัยการศึก กฎอัยการศึกนี้มีความสำคัญยังไงกฎอัยการศึกนี้มีเนื้อหาสำคัญนอกจากการตรวจค้นการจับกุมอะไรต่างๆได้ตามสบายใจชอบแล้วนี่ ที่สำคัญเขาบอกว่า ในพื้นที่ที่ประกาศกฎอัยการศึกก็คือจังหวัดชายแดนภาคใต้เจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารมีอำนาจเหนือฝ่ายพลเรือนทั้งหมด ทุกหน่วยงาน จะเห็นได้ว่าโดยองค์กรและโดยระบบกฎหมาย ฝ่ายความมั่นคงฝ่ายกองทัพคือผู้มีบทบาทเป็นหลักเป็นองค์กรที่มีบทบาทกดทับสอบต.อยู่ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ครับท่านประธาน ถ้าหากว่ามีการ ยกเลิกคำสั่งวันนี้เราเห็นชอบให้ยกเลิกคำสั่งคสช.กลับไปเป็นพรบสอบต.ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มันจะเป็นก้าวสำคัญให้เกิดความร่วมมือจากประชาชนระดมความคิดจากประชาชนมาเพื่อแก้ปัญหาความขัดแย้งในจังหวัดชายแดนภาคใต้และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งซึ่งเกี่ยวข้องกันโดยตรงก็คือจะเกิดการมาคิดกันครับว่า เราจะออกแบบระบบโครงสร้างระบบและกฎหมายการบังคับใช้กฎหมายอย่างไร จึงจะสามารถแก้ปัญหาความขัดแย้งในจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้จริง จึงจะทำให้เกิดสันติสุขจะทำให้เกิดสันติภาพจะทำให้เกิดความมั่นคงของประเทศและเป็นประโยชน์ต่อประชาชนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นประโยชน์ต่อประชาชนทั้งประเทศได้ เพราะฉะนั้น ในวันนี้จึงเป็นโอกาสที่ดีเป็นจังหวะเวลาที่เหมาะสมและเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเนื่องจากสภาก็ได้ตั้งคณะกรรมาธิการศึกษาพิจารณาและจัดทำข้อเสนอเกี่ยวกับการส่งเสริมกระบวนการสร้างสันติภาพในจังหวัดชายแดนภาคใต้ รัฐบาลก็เพิ่งตั้งคณะพูดคุยการพูดคุยก็เริ่มต้นขึ้นแล้ว มันเป็นกำลังเป็นสัญญาณที่ดีว่าถ้าสภาเห็นชอบให้มีสภาที่ปรึกษาหมายความว่าเข้าใจปัญหานี้และกำลังจะ เป็นก้าวสำคัญไปสู่การแก้ปัญหาที่ มากยิ่งขึ้นได้ผลมากยิ่งขึ้น ผมจึงขอสรุป ว่า หากคณะหากที่ประชุมแห่งนี้เห็นชอบกับร่างพระราชบัญญัติที่มีการเสนอ ทั้งโดยอาจารย์ชูศักดิ์ศิรินิลพรรคเพื่อไทยและจากพรรคอื่นๆที่ได้ร่วมกันเสนอในวันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อการแก้ปัญหาความขัดแย้งและการสร้างสันติภาพในจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับขอบคุณครับ
ครับ